ลีกอเมริกันฟุตบอลลีก NFL ที่ยิ่งใหญ่ที่เราเห็นในทุกวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนทุกวันนี้ก็ได้ครับถ้าขาดเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งไปครับเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าพลิกโฉมลีก NFL ไปอีกระดับหนึ่งเลยครับแค่การเพิ่มทีมในลีก NFL แค่ทีมเดียวมันสามารถพลิกโฉมลีกนี้ไปตลอดกาลได้ยังไง สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้พบกับรายการ InTheZone นะครับกับผมณัฐนนท์จันขวางนะครับจะมาเล่าเรื่องราวนะครับของกีฬาอเมริกันฟุตบอลนะครับหรือลีก NFL นะครับที่สนุกสนานนะครับและก็มอบความรู้นะครับให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับได้รับชมรับฟังกันนะครับวันนี้ก็จะมาหาเรื่องราวสนุกๆครับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของลีกอเมริกันฟุตบอล NFL นะครับสำหรับลีกอเมริกันฟุตบอลอย่างลีก NFL เนี่ยไม่ใช่แค่ลีกอเมริกันฟุตบอลอันดับหนึ่งของโลกแต่ยังเป็นลีกกีฬาที่มีมูลค่าสูงสุดด้วยนะครับเพราะว่าเป็นลีกยอดนิยมของชาวสหรัฐอเมริกานะครับเรื่องมูลค่าเรื่องของเงินนะครับตามสไตล์ของชาวอเมริกันก็ให้ความสำคัญอยู่แล้วนะครับแต่ว่าลีกอเมริกันฟุตบอลลีก NFL ที่ยิ่งใหญ่ที่เราเห็นในทุกวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนทุกวันนี้ก็ได้ครับถ้าขาดเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งไปครับเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าพลิกโฉมลีก NFL ไปอีกระดับหนึ่งเลยครับซึ่งเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันเริ่มมาจากเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆเองครับนั่นก็คือแค่การเพิ่มทีมในลีก NFL แค่ทีมเดียวมันสามารถพลิกโฉมลีกนี้ไปตลอดกาลได้ยังไงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ครับตอนนั้น NFL เนี่ยมีทีมอยู่ทั้งหมด ยี่สิบแปด ทีมครับและทาง NFL ก็คิดว่าจะขอเพิ่มทีมแล้วกันจาก ยี่สิบแปด ทีมเป็น ยี่สิบเก้า ทีมครับแล้วก็เปิดโอกาสเลยครับว่าเมืองไหนในสหรัฐอเมริกาตอนนั้นที่ยังไม่มีทีมอเมริกันฟุตบอลอาชีพอยู่ใน NFL เสนอมาได้เลยครับเสนอชื่อเข้ามาได้เลยเดี๋ยว NFL จะพิจารณาเลือกเมืองนั้นแล้วให้สิทธิ์แฟรนไชส์กับเมืองนั้นๆสรุปแล้วมีห้าเมืองครับจากห้ารัฐยื่นเข้ามาท้าชิงกันเพื่อสิทธิ์ของทีมแฟรนไชส์ใหม่ทีมนี้ซึ่งห้าเมืองนี้ก็ประกอบไปด้วยนะครับเมืองบัลติมอร์จากรัฐแมริแลนด์เมืองชาร์ลอตจากรัฐนอร์ทแคโรไลนาเมืองเซนต์หลุยส์จากรัฐมิสซูรีเมืองเมมฟิสจากรัฐเทนเนสซีและเมืองแจ็คสันวิลล์จากรัฐฟลอริดานี่คือห้าเมืองครับที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาชิงสิทธิ์แฟรนไชส์สิทธิ์นี้ที่ NFL กำลังจะมอบให้ซึ่งเกณฑ์ในการวัดว่าจะมอบสิทธิ์แฟรนไชส์ให้กับเมืองไหนก็เป็นเรื่องของเงินลงทุนครับของผู้ทำแฟรนไชส์ศักยภาพของเมืองที่จะทำให้ ทีมเติบโตในอนาคต และที่สำคัญที่สุดความต้องการของคนในท้องถิ่น ว่าพวกเขาต้องการทีมอเมริกันฟุตบอลจริงหรือเปล่า ถ้าเอาทีมไปตั้งที่เมือง คนท้องถิ่นจะให้การสนับสนุนทีมจริงหรือไม่ นี่คือเรื่องสำคัญครับ NFL ไม่ต้องการทีมที่มีคนดูสนามโหลงเหลงครับ มีแต่ที่นอนไม่มีที่นั่งแบบนั้นไม่เอาครับ ต้องเต็มไปด้วยผู้คนเต็มไปด้วยแฟนที่รักทีมอยู่ในสนาม แต่ว่าทั้ง ห้า เมืองนะครับ ไม่มีเมืองไหนที่มีความพร้อมไปมากกว่าเมืองชาร์ลอตจากรัฐนอร์ทแคโรไลนาครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเตรียมการอยากได้ทีมอเมริกันฟุตบอลในลีก NFL มาอยู่ที่เมืองมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ครับ หรือพูดง่ายๆ เตรียมการมาก่อนที่ NFL จะประกาศมอบสิทธิ์แฟรนไชส์ให้กับเมืองใหม่ นานถึง ห้า ปีเลยครับ ห้า ปีครับ ที่เมืองชาร์ลอตเตรียมการว่าอยากได้ทีม NFL มาเป็นของตัวเอง ซึ่งแกนนำของเมืองชาร์ลอตนะครับ ก็คือเจอร์รี่ริชาร์ดสันครับ อดีตนักอเมริกันฟุตบอล ดีกรีแชมป์ของลีก NFL เลยนะครับ ซึ่งในภายหลังได้ผันตัวเป็นนักธุรกิจนะครับ อยู่ที่รัฐนอร์ทแคโรไลนา ริชาร์ดสันครับ มีแผนเด็ดของตัวเองครับ โดยการเสนอว่าขอยื่นสิทธิ์ในการชิงแฟรนไชส์นี้เนี่ยไม่ใช่แค่ของเมืองชาร์ลอตไม่ใช่แค่ของรัฐนอร์ทแคโรไลนาแต่ขอรวม สอง รัฐนะครับ นั่นก็คือรัฐนอร์ทแคโรไลนาและรัฐเซาท์แคโรไลนาเข้าด้วยกัน ขอแย่งสิทธิ์แฟรนไชส์นี้ในฐานะแคโรไลนาทั้งสองรัฐ ซึ่งมันถือว่าเป็นหมัดเด็ดเลยครับ เพราะว่านั่นหมายความว่าสิทธิ์ในการเข้าชิงของฝั่งรัฐแคโรไลนาทั้งนอร์ทแคโรไลนาทั้งเซาท์แคโรไลนาได้ตลาดแฟนคลับถึง สอง รัฐในอเมริกาพร้อมกันครับ มันกลายเป็นข้อได้เปรียบของฝั่งฝั่งเมืองชาร์ลอตรัฐนอร์ทแคโรไลนาเลยครับทางริชาร์ดสันนี่เขาก็มีความตั้งใจมากๆนะครับ คือดึงทุกภาคส่วนเลยครับ ในนอร์ทแคโรไลนากับเซาท์แคโรไลนาครับ ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจในเมือง เศรษฐีในเมือง ประชาชนในเมือง นักการเมืองในเมือง ใครก็ตามครับ ที่เป็นชาวนอร์ทแคโรไลนากับเซาท์แคโรไลนาดึงเข้ามาครับแสดงพลังให้ NFL เห็นว่าชาวแคโรไลนาอยากได้แฟรนไชส์ทีมอเมริกันฟุตบอลไปอยู่ที่เมืองจริงๆครับซึ่งแน่นอนครับว่าตรงนี้มันเป็นพลังครับ มันแสดงให้เห็นว่าฝั่งของเมืองชาร์ลอตรัฐนอร์ทแคโรไลนามีเงินทุนหนุนหลัง มีแฟนๆหนุนหลังรอพร้อมอยู่แล้ว และเจอร์รี่ริชาร์ดสันก็สัญญากับ NFL ว่าถ้ามอบสิทธิ์แฟรนไชส์มาให้กับเขา เดี๋ยวเขาจะสร้างสนามใหม่ให้กับทีมของเขาเลยครับ ซึ่งจะมีความจุอย่างน้อย เจ็ดหมื่น คนเลยครับเรียกได้ว่าทางฝั่งของเมืองชาร์ลอตหรือทางฝั่งของเจอร์รี่ริชาร์ดสันจัดหนักจัดเต็มทุ่มทุกอย่างครับเพื่อชิงสิทธิ์แฟรนไชส์นี้ มาอยู่ที่เมืองให้ได้ครับเป็นที่รู้กันดีครับว่าสิทธิ์แฟรนไชส์ที่ NFL จะมอบให้เนี่ย NFL เนี่ยก็มีธงในใจแล้วเหมือนกันครับระดับลีก NFL นี่ทำอะไรหวังผลตลอดครับ NFL ตั้งธงไว้ตอนแรกแล้วครับว่าสิทธิ์แฟรนไชส์นี้พวกเขาจะมอบให้กับเมืองเซนต์หลุยส์ครับรัฐมิสซูรีครับเพราะว่าในอดีตนะครับเมืองเซนต์หลุยส์เคยมีทีมอเมริกันฟุตบอลอาชีพใน NFL มาก่อนนั่นก็คือเซนต์หลุยส์คาร์ดินาลครับแต่ว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ทีมคาร์ดินาลย้ายหนีออกจากเซนต์หลุยส์ครับไปอยู่ที่รัฐแอริโซนาทำให้ NFL เนี่ยก็คิดว่าไหนๆเมืองเซนต์หลุยส์เนี่ยก็เคยมีทีมอเมริกันฟุตบอลอยู่แล้วการมอบสิทธิ์ไปให้เมืองเซนต์หลุยส์มันก็สร้างความมั่นใจมากกว่าว่าคนเมืองเซนต์หลุยส์เนี่ยจะตอบสนองกับทีมใหม่นะครับที่ NFL จะมอบให้แน่ๆเพราะว่าแฟนๆก็เพิ่งเสียทีมไปก็อยากได้ทีมใหม่เข้ามาทดแทนแต่ประเด็นเลยก็คือฝั่งของเมืองเซนต์หลุยส์ที่มาท้าชิงสิทธิ์เนี่ยเต็มไปด้วยปัญหาครับความขัดแย้งระหว่างนักธุรกิจท้องถิ่นกับสภาเมืองครับมันไม่ลงตัวสักทีแต่ในขณะเดียวกันทางฝั่งของเมืองชาร์ลอตต์รัฐนอร์ทแคโรไลนายื่นข้อเสนอที่ดี NFL เจอแบบนี้เข้าไปก็เปลี่ยนใจครับถึงจะมีธงในใจอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรเพราะเรื่องของธุรกิจต้องมาก่อนครับในเมื่อเมืองชาร์ลอตต์ฝั่งของรัฐนอร์ทแคโรไลนาพร้อมมากกว่าสุดท้ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ครับ NFL ประกาศมอบสิทธิ์แฟรนไชส์ใหม่ให้กับเมืองชาร์ลอตต์รัฐนอร์ทแคโรไลนาครับและสิทธิ์นั้นก็แปรเปลี่ยนกลายเป็นทีมแคโรไลนาแพนเทอร์ยืนยาวมาจนถึงปัจจุบันเรื่องราวมันควรจะจบแค่นั้นครับกับการก่อตั้งทีมแคโรไลนาแพนเทอร์แต่ NFL ก็คือ NFL ครับพวกเขายังอยากได้เมืองเซนต์หลุยส์มาอยู่ในลีกเหมือนเดิมครับดังนั้นทันทีหลังจากที่ประกาศมอบสิทธิ์แฟรนไชส์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ให้กับเมืองชาร์ลอตต์ในเวลาต่อมา NFL ประกาศว่าจะมอบสิทธิ์แฟรนไชส์เพิ่มอีกทีมครับเพื่อให้เป็นทีมที่ สามสิบ ใน NFL ซึ่งเหตุผลที่เพิ่มเข้ามาไม่ต้องสงสัยมากเลยครับเพราะว่า NFL ยังเสียดายเมืองเซนต์หลุยส์และยังอยากได้เมืองเซนต์หลุยส์ให้มีทีมอยู่ใน NFL อยู่ครับแต่แน่นอนว่ามันจะแสดงออกนอกหน้าขนาดนั้นไม่ได้ครับ NFL ก็ยังเปิดโอกาสให้เมืองอื่นมาแย่งชิงสิทธิ์แฟรนไชส์ตรงนี้อยู่นะครับซึ่งเมืองที่พลาดหวังในการชิงสิทธิ์ครั้งแรกนะครับก็ยื่นข้อเสนอเข้ามาชิงสิทธิ์ร่วมกับเมืองเซนต์หลุยส์เหมือนเดิมครับคือจากห้าเมืองในรอบที่แล้วลดเหลือสี่เมืองเพราะว่าทางด้านเมืองชาร์ลอตต์รัฐนอร์ทแคโรไลนาได้ทีมไปแล้วแต่ว่า NFL ก็เริ่มทำงานทันทีครับตัดสิทธิ์ของเมืองบัลติมอร์รัฐแมริแลนด์และเมืองเมมฟิสรัฐเทนเนสซีออกจากการเข้าชิงอย่างรวดเร็วครับก็ให้เหตุผลชัดเจนครับว่าทั้งสองเมืองยังไม่พร้อมที่จะมีทีมอเมริกันฟุตบอลอาชีพอยู่ที่เมืองดังนั้นตัวเลือกมันก็เหลือแค่เมืองเซนต์หลุยส์กับเมืองแจ็คสันวิลล์ครับซึ่ง ณเวลานั้นนะครับสื่อทุกสื่อนี่ฟันธงเลยครับว่ายังไงก็เสร็จเมืองเซนต์หลุยส์ครับเพราะว่าจากห้าเมืองนะครับเมืองแจ็คสันวิลล์นะครับคือเมืองที่น่าเลือกน้อยที่สุดแล้วครับเรียกได้ว่าเป็นตัวเลือกอันดับสุดท้ายเลยครับเหตุผลนะครับก็เพราะว่าเมืองแจ็คสันวิลล์เนี่ยไม่ใช่เมืองกีฬามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับไม่ใช่เมืองที่มีวัฒนธรรมกีฬายืนยาวไม่ใช่เมืองที่คนชื่นชอบในการดูกีฬาเท่าไหร่นักแต่ก็ยังไม่พอครับเรตติ้งผู้ชม NFL ทางหน้าจอโทรทัศน์ของเมืองแจ็คสันวิลล์ก็ไม่น่าประทับใจครับโดยจริงๆแล้วแจ็คสันวิลล์เนี่ยเป็นเมืองใหญ่นะครับระดับสิบห้า อันดับแรกของประเทศสหรัฐอเมริกาแต่เรตติ้งผู้ชม NFL ของเมืองแจ็คสันวิลล์กลับไม่ติด ห้าสิบ อันดับแรกของประเทศครับทั้งที่เมืองใหญ่ระดับ สิบห้า อันดับแรกแต่เรตติ้งผู้ชมกลับไม่ติด ห้าสิบ อันดับแรกนี่โอ้มันไม่ถูกใจทางด้านของ NFL เลยครับไม่ว่ามองมุมไหนยังไง NFL ก็ต้องเลือกเซนต์หลุยส์ที่พร้อมมากกว่าครับแต่เรื่องของแบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับแล้วก็ความพ่ายแพ้ครับบางทีมันเกิดขึ้นแพ้อะไรก็ไม่เท่ากับแพ้ภัยตัวเองครับและเซนต์หลุยส์เนี่ยแหละครับที่แพ้ภัยตัวเองเพราะว่าแม้ว่าเวลาจะผ่านมาเป็นปีครับเซนต์หลุยส์ก็ยังไม่สามารถหาข้อตกลงร่วมกันระหว่างนักธุรกิจในเมืองกับสภาเมืองได้ว่าใครที่จะมาร่วมลงขันกันแล้วทำทีมอเมริกันฟุตบอลใหม่ของเมืองเซนต์หลุยส์ปัญหาสำคัญที่มันเกิดขึ้นของฝั่งเมืองเซนต์หลุยส์นะครับก็คือเรื่องของการสร้างสนามใหม่เนี่ยแหละครับเพราะว่าทางเมืองเซนต์หลุยส์ทางสภาเมืองนะครับก็ไม่อยากออกเงินคนเดียวที่จะสร้างสนามแต่ว่านักธุรกิจในเมืองก็เหมือนกันครับก็ไม่อยากออกเงินสร้างสนามอีกมันก็เลยกลายเป็นปัญหาคาราคาซังว่าสรุปแล้วใครจะสร้างสนามใหม่ให้กับเมืองถ้าเกิดทีมได้สิทธิ์แฟรนไชส์ใหม่มามันเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อยาวนานครับแต่ว่าทาง NFL เขาก็พยายามช่วยเมืองเซนต์หลุยส์เต็มที่เลือกที่จะชะลอนะครับการประกาศว่าจะมอบสิทธิ์ให้กับเมืองไหนดึงเวลาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อให้เซนต์หลุยส์พร้อมและ NFL ก็จะมอบสิทธิ์นั้นให้กับเซนต์หลุยส์ครับแต่ว่ามีผู้บริหารคนหนึ่งในตอนนั้นไม่ได้คิดแบบนั้นครับเขาคือโรเจอร์กูเดลหรือ commissioner ของ NFL คนปัจจุบันครับซึ่งในเวลานั้นโรเจอร์กูเดลในฐานะหนึ่งในผู้บริหารนะครับมองว่าทำไมเราต้องมารอมอบสิทธิ์ให้กับเซนต์หลุยส์ถึงตลาดของแจ็คสันวิลจะไม่น่าสนใจแต่ตอนนั้นแจ็คสันวิลก็แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขามีความพร้อมสามารถหานักธุรกิจที่จับมือกับสภาเมืองมาร่วมลงทุนเพื่อเดินหน้าผลักดันสร้างทีมอเมริกันฟุตบอลใหม่ของเมืองให้เกิดขึ้นจริงให้ได้สำหรับโรเจอร์กูเดลเขามองง่ายๆครับว่าต่อให้ตลาดไม่สนใจแต่ถ้าใครมีความพร้อมมากกว่าทีมกับเมืองมันไปพร้อมกันได้แน่นอนและตอนนี้เมืองที่พร้อมไม่ใช่เซนต์หลุยส์ครับแต่เป็นแจ็คสันวิลสุดท้ายโรเจอร์กูเดลก็สามารถเปลี่ยนใจครับผู้บริหารคนอื่นๆของ NFL ได้สำเร็จครับไม่เอาแล้วครับเมืองเซนต์หลุยส์ตัดสินใจมาเลือกเมืองแจ็คสันวิลและประกาศมอบสิทธิ์แฟรนไชส์ให้กับเมืองแจ็คสันวิลกลายเป็นทีมแจ็คสันวิลจากัวในเวลาต่อมาและแจ็คสันวิลจากัวก็ยังคงอยู่ใน NFL ครับมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับหลังจากที่เมืองเซนต์หลุยส์ได้พลาดนะครับการได้สิทธิ์แฟรนไชส์ใหม่นะครับที่ NFL มอบให้ มันก็ทำให้เมืองเซนต์หลุยส์ต้องมาคิดแล้วว่าเราต้องจัดการและปัญหาเรื่องของสนามนะครับที่คาราคาซังไม่รู้ว่าใครจะออกเงินสักทีนะครับสุดท้ายทางสภาเมืองของเซนต์หลุยส์ก็ตัดสินใจว่าจะสร้างสนามใหม่ด้วยตัวเองครับยอมที่จะออกเงินครับเพื่อใช้สนามนี้ครับเป็นหลักประกันเป็นเครื่องต้อนรับให้ทางทีมแรมครับย้ายจากลอสแองเจลิสมาอยู่ที่เมืองเซนต์หลุยส์ซึ่งตอนแรกทางทีมแรมเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตั้งใจเสียทีเดียวนะครับที่จะย้ายไปอยู่ที่เมืองเซนต์หลุยส์แต่ไปคุยกับเมืองบัลติมอร์ก่อนครับแต่ว่าการเจรจามันไม่ลงตัวครับทำให้ทางเซนต์หลุยส์ก็ตัดสินใจครับใช้มุกการสร้างสนามใหม่เนี่ยนะครับเป็นหมัดเด็ดในการมัดใจทีมแรมครับเกิดเป็นการสร้างสนาม The Dome at America Center ขึ้นมาครับเมื่อการสร้างสนามบรรลุโปรเจกต์ไปด้วยดีครับทุกอย่างก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ NFL เห็นแล้วว่าแรมสามารถได้สนามใหม่ตามที่ลีกต้องการที่เมืองเซนต์หลุยส์สุดท้ายครับการย้ายทีมก็เกิดขึ้นครับจาก LosAngelesRams กลายเป็นเซนต์หลุยส์แรมครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับและเซนต์หลุยส์ก็ได้ทีมอเมริกันฟุตบอลมาเป็นของตัวเองอีกครั้งซึ่งผลกระทบที่ตามมาก็คือแฟรนไชส์แรมครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หลังจากย้ายมาอยู่ที่เซนต์หลุยส์ก็สามารถคว้าแชมป์ซูเปอร์โบว์เป็นสมัยแรกของทีมได้สำเร็จครับแต่ว่าอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ครับก่อนหน้านี้เนี่ยแรมก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่เซนต์หลุยส์เขาก็ไปคุยกับเมืองหนึ่งนะครับนั่นคือเมืองบัลติมอร์มาแต่การเจรจาไม่ลงตัวในขณะที่เซนต์หลุยส์ได้ทีมใหม่ของตัวเองครับบัลติมอร์ก็ยังไม่มีทีมของตัวเองซึ่งบัลติมอร์กับ NFL ไม่ใช่เมืองใหม่ระหว่างกันนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยบัลติมอร์ก็เป็นอีกเมืองครับที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกับลีก NFL โดยในก่อนหน้านี้นะครับบัลติมอร์มีแฟรนไชส์ทีมอเมริกันฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับนั่นคือบัลติมอร์โคลครับแชมป์เพียบประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับมีผู้เล่นระดับตำนานมากมายอยู่ในทีมแต่ว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ครับทีมโคลเลือกย้ายหนีออกจากเมืองบัลติมอร์ครับเพื่อไปอยู่ที่อินเดียนาโปลิสกลายเป็นอินเดียนาโปลิสโคลนะครับมาจนถึงปัจจุบันขณะที่บัลติมอร์ครับนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ พวกเขาเสียทีมของตัวเองไปแล้วก็ไม่มีทีมอเมริกันฟุตบอลมาตั้งแต่นั้นเหมือนกันบัลติมอร์รู้สึกเจ็บช้ำมากครับหลังจากที่ถูก NFL ตัดสิทธิ์ในการแย่งชิงสิทธิ์แฟรนไชส์ใหม่นะครับรอบที่สองเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม แต่ว่าความผิดหวังครั้งนั้นครับมันเกิดดวงตาเห็นธรรมครับให้กับเมืองบัลติมอร์ว่าในเมื่อ NFL ไม่มอบสิทธิ์ให้กับพวกเขาก็ไม่เป็นไรครับก็ไม่ยอมแพ้ครับเพราะว่าพวกเขาก็มองหา ทีมอื่นครับที่กำลังมีปัญหาอยู่ในลีก NFL และสุดท้ายก็มาเจอจนได้ครับ นั่นก็คือทีมคีฟแลนด์บราวน์จากรัฐโอไฮโอ คีฟแลนด์บราวน์นี่ถือว่าเป็นทีมเก่าแก่เลยนะครับในลีก NFL ในวงการอเมริกันฟุตบอล และปักหลักอยู่ที่คีฟแลนด์มาอย่างยาวนาน แต่ว่าในตอนนั้นครับอาร์ตโมเดลครับเจ้าของทีมคีฟแลนด์บราวน์ครับมีปัญหาอย่างหนักกับสภาเมืองคีฟแลนด์ครับซึ่งเรื่องก็เหมือนเดิมครับเป็นเรื่องของสนามใหม่อีกแล้วครับพูดง่ายๆก็คืออาร์ตโมเดลเนี่ยครับอยากสร้างสนามอเมริกันฟุตบอลใหม่ให้กับทีมคีฟแลนด์บราวน์แต่ปรากฏว่าสภาเมืองไม่อนุญาตครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับสภาเมืองยังบอกว่างั้นคีฟแลนด์บราวน์ก็ไปใช้สนามร่วมกับทีมเบสบอลคีฟแลนด์อินเดียนสิจะมาสร้างสนามใหม่ทำไมโอ้โหสำหรับอาร์ตโมเดลนี่รู้สึกเลยครับว่าถูกหยามเกียรติครับไม่ให้ทีมคีฟแลนด์บราวน์สร้างสนามใหม่ไม่พอยังจะไปให้ใช้สนามร่วมกับทีมเบสบอลอีกครับแบบนี้นี่เข้าทางเมืองบัลติมอร์เลยครับเมืองบัลติมอร์เห็นโอกาสตรงนี้แล้วก็เข้าไปคุยกับทางด้านของอาร์ตโมเดลเลยครับว่าถ้าพาทีมคีฟแลนด์บราวน์ย้ายมาอยู่ที่เมืองบัลติมอร์เนี่ยเดี๋ยวสร้างสนามอเมริกันฟุตบอลให้ใหม่สมใจกับอาร์ตโมเดลแน่นอนครับแต่อาร์ตโมเดลแกก็ผูกพันกับเมืองคีฟแลนด์ครับถึงจะเจ็บใจที่ไม่ได้สร้างสนามใหม่ยังพยายามต่อรองกับเมืองคีฟแลนด์อยู่ครับเพราะใจก็ยังรักเมืองคีฟแลนด์ไม่อยากพาทีมบราวน์หนีออกจากเมืองจนสุดท้ายครับทางฝั่งบัลติมอร์ก็เริ่มรำคาญเหมือนกันครับที่ทางอาร์ตโมเดลมัวแต่ลีลาครับก็เลยยื่นคำขาดว่าถ้าภายในก่อนฤดูกาลปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก อาร์ตโมเดลไม่ยอมย้ายทีมคีฟแลนด์บราวน์มาอยู่ที่บัลติมอร์บัลติมอร์ก็จะไม่เอาแล้วครับทีมคีฟแลนด์บราวน์สุดท้ายครับอาร์ตโมเดลก็ตัดสินใจต่อรองกับเมืองบัลติมอร์แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดจะให้ทีมของเขาไปอยู่ที่บัลติมอร์เมืองบัลติมอร์จะต้องสร้างสนามอเมริกันฟุตบอลที่สมบูรณ์แบบให้กับทีมของเขาครับและแน่นอนครับว่าทั้งสองฝ่ายดีลกันได้ลงตัวครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ทีมคีฟแลนด์บราวน์จะย้ายไปอยู่ที่บัลติมอร์แต่การย้ายครั้งนี้มันไม่เหมือนการย้ายทีมอื่นๆที่เกิดขึ้นครับแต่การย้ายทีมครั้งนี้จะเป็นมิติใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับลีก NFL เพราะว่าการย้ายทีมครั้งนี้ไม่ใช่การย้ายทีมโดยการเอาแฟรนไชส์เดิมไปอยู่เมืองใหม่แล้วเปลี่ยนแค่ชื่อเมืองข้างหน้าเท่านั้นครับแต่นี่คือการสร้างทีมใหม่เลยครับอาร์ตโมเดลตัดสินใจที่จะทิ้งชื่อของคลีฟแลนด์บราวน์ประวัติศาสตร์ของแฟรนไชส์บราวน์ทั้งหมดเอาไว้ที่เมืองคลีฟแลนด์ครับและเขาขอนำแค่สิทธิ์แฟรนไชส์เท่านั้นไปกับตัวเขาและไปอยู่ที่เมืองบัลติมอร์แล้วสร้างเป็นทีมใหม่นะครับเป็นแฟรนไชส์ใหม่เริ่มต้นใหม่นับหนึ่งใหม่ในชื่อว่าบัลติมอร์เรฟเวนครับและบัลติมอร์เรฟเวนก็เกิดเป็นแฟรนไชส์ใหม่ขึ้นอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับและกลายเป็นหนึ่งในแฟรนไชส์ที่ประสบความสำเร็จที่สุดใน NFL ยุคปัจจุบัน ส่วนคลีฟแลนด์บราวน์ครับชาวเมืองคลีฟแลนด์ก็ต้องเสียทีมไปแบบงงๆและทีมก็ไม่ได้มีชีวิตต่อด้วยนะครับสิ้นสุดประวัติศาสตร์ทันทีหลังจากการเกิดขึ้นของบัลติมอร์เรเวนเพราะว่าจนถึงตอนนี้จากห้าเมืองนะครับที่แย่งชิงสิทธิ์แฟรนไชส์นะครับตั้งแต่ตอนแรกนะครับยังเหลือเมืองเมมฟิสครับรัฐเทนเนสซีที่ยังไม่ได้ทีมเป็นของตัวเองแต่ว่าในเคสของเมืองเมมฟิสรัฐเทนเนสซีเนี่ยจะต่างจากเมืองอื่นๆหน่อยตรงที่พวกเขาไม่ได้ทะเยอทะยานที่จะได้ทีมมากนักครับหลังจากพลาดในการชิงสิทธิ์พวกเขาก็ยกธงขาวครับยอมแพ้ไปแล้วก็พับโปรเจกต์แต่ว่าประเด็นในเรื่องนี้มันไม่ได้อยู่ที่แค่เมืองไหนอยากได้ทีมอย่างเดียวครับบางเมืองที่มีทีมอยู่แล้วกลับไม่พร้อมที่จะมีทีมต่อไปเหมือนในเคสที่เราเห็นกับทีม LosAngelesRams ที่ย้ายเมืองหรือแม้กระทั่งการเสียทีมของคลีฟแลนด์บราวน์กลายเป็นบัลติมอร์เรฟเวนนั่นแหละครับเรื่องนี้มันกำลังเกิดที่เมืองฮิวสตันครับรัฐเท็กซัสฮิวสตันออยเลอร์ครับในช่วงต้นยุค เก้าสิบ ทีมอเมริกันฟุตบอลประจำเมืองฮิวสตันเนี่ยแหละครับคือหนึ่งในทีมที่มาแรงที่สุดครับไปทั่วลีก NFL ครับเมื่อความนิยมของแฟรนไชส์พุ่งสูงขึ้นครับเจ้าของทีมออยเลอร์ครับก็ขอให้สภาเมืองครับสร้างสนามใหม่ให้กับทีมหน่อยนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เพื่อตอบสนองความนิยมที่พุ่งสูงขึ้นแต่ก็เคสเดิมครับเหมือนกับเมืองคลีฟแลนด์ครับทางสภาเมืองฮิวสตันไม่ยอมอนุมัติการสร้างสนามใหม่ให้ครับเพราะมองว่ามันเป็นการเปลืองงบของเมืองมากเกินไปที่จะไปสร้างสนามอเมริกันฟุตบอลใหม่ให้กับทีมออยเลอร์นะครับซึ่งข่าวข่าวความบาดหมางครับระหว่างทีมออยเลอร์กับสภาเมืองฮิวสตันกับประเด็นเดิมๆเนี่ยนะครับเรื่องสร้างสนามใหม่มันไปเข้าหูเมืองเมมฟิสรัฐเทนเนสซีครับแล้วไปจุดประกายเมืองเมมฟิสและชาวรัฐเทนเนสซีว่าหรือว่าโอกาสที่จะได้ทีมอเมริกันฟุตบอลมาอยู่ที่รัฐเทนเนสซีมันจะอยู่ในมือของเราแล้วซึ่งในตอนนั้นครับทางรัฐเทนเนสซีก็พยายามหารือปรึกษาครับทำทุกทางเลยครับที่จะมองหาโอกาสครับที่จะขโมยทีมออยเลอร์มาอยู่ที่รัฐเทนเนสซีให้ได้และหลังจากพูดคุยกันก็พบว่าเมืองเมมฟิสเนี่ยไม่พร้อมครับที่จะสร้างสนามใหม่ให้กับทีมออยเลอร์หากว่าทีมย้ายมานะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเมืองเนชวิลล์ครับเมืองใหญ่อีกเมืองครับในรัฐเทนเนสซีพร้อมครับที่จะทุ่มทุนสร้างสนามใหม่ให้กับทีมออยเลอร์หากว่าทีมออยเลอร์ย้ายมาอยู่ที่รัฐเทนเนสซีก็เป็นการเปลี่ยนครับจากเมืองเมมฟิสครับที่เคยเป็นหัวตัวตั้งตัวตีของรัฐเทนเนสซีเปลี่ยนไปสู่เมืองเนชวิลล์แทนแต่มันไม่สำคัญครับเพราะนี่มันคือโอกาสที่จะได้ทีมอเมริกันฟุตบอลอาชีพของลีก NFL มาอยู่ที่รัฐเทนเนสซีดังนั้นทางเมืองเนชวิลล์ครับรัฐเทนเนสซีก็ติดต่อไปหาทีมออยเลอร์เลยครับว่าย้ายทีมมาอยู่ที่รัฐของเราย้ายทีมมาอยู่ที่เมืองของเราเราจะสร้างสนามใหม่ให้กับคุณซึ่งทางทีมฮิวสตันออยเลอร์ครับดูทรงก็รู้แล้วครับว่าอยู่ที่ฮิวสตันต่อไปสภาเมืองฮิวสตันก็ไม่มีทางครับที่จะสร้างสนามใหม่ให้กับทีมแน่นอนสุดท้ายครับในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบหก การย้ายเมืองของฮิวสตันออยเลอร์ก็เกิดขึ้นครับ ย้ายไปอยู่ที่เมืองแนชวิลล์รัฐเทนเนสซีครับ และเปลี่ยนชื่อใหม่ครับเป็นเทนเนสซีออยเลอร์ครับซึ่ง Tennessee Oilers นะครับก็เล่นในชื่อนี้อยู่เพียงแค่ไม่กี่ปีนะครับก่อนที่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับจะเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Tennessee Titan นะครับซึ่งเหตุผลที่มาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Tennessee Titan ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็เพราะว่าสนามนะครับที่เคยสัญญากันไว้ว่าจะสร้างใหม่เสร็จสิ้นอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับดังนั้นเมื่อสนามใหม่เสร็จสิ้นทางแฟรนไชส์ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ของแฟรนไชส์ครับเลยได้ทำการเปลี่ยนชื่อแฟรนไชส์นะครับจากออยเลอร์ที่ใช้มาตั้งแต่สมัยอยู่ฮิวสตันเป็นไททันเพื่อถือเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่รัฐเทนเนสซีขณะที่เมืองฮิวสตันครับหลังจากเสียทีมของตัวเองไปก็ซ้ำรอยกับเมืองคลีฟแลนด์ครับหลังจากเสียทีมไปแล้วก็เกิดตาสว่างครับรู้ว่าเราขาดทีมอเมริกันฟุตบอลไปจากเมืองไม่ได้สุดท้ายก็ทำเหมือนเมืองคลีฟแลนด์เลยครับคือเข้าไปคุยกับ NFL ขอดีว่าถ้าสร้างสนามอเมริกันฟุตบอลใหม่ให้กับเมืองมอบสิทธิ์แฟรนไชส์คืนกลับมาให้ฮิวสตันได้ไหมทาง NFL ก็โอเคอยู่แล้วครับได้ตลาดเดิมสนามใหม่ก็ตัดสินใจครับที่จะดีลกันอย่างลงตัวครับและทางสภาเมืองฮิวสตันก็สร้างสนามใหม่รองรับทีมใหม่ของเมืองครับซึ่งสุดท้าย NFL ก็มอบสิทธิ์แฟรนไชส์ให้และกลายเป็นการกำเนิดทีมใหม่ให้กับเมืองฮิวสตันอีกครั้งในชื่อของฮิวสตันเท็กซานเมื่อปี สองพันสิบสอง ครับและฮิวสตันเท็กซานกลายเป็นแฟรนไชส์ที่ สามสิบสอง ครับของ NFL เป็นแฟรนไชส์ล่าสุดของ NFL ที่ดำเนินมาอยู่จนถึงปัจจุบันและยังคงรักษาโครงสร้างทั้ง สามสิบสอง ทีมนี้ไว้มาจนถึงปัจจุบันครับ จากการเพิ่มทีมแค่หนึ่งทีมครับสุดท้าย NFL ได้ทีมเพิ่มขึ้นมาสี่ทีมนะครับนั่นก็คือ Panther Jaguar Raven และก็ Texans และที่สำคัญครับมันเป็นการสร้างมิติใหม่สร้างความน่าสนใจใหม่ๆการย้ายเมืองที่มันเกิดขึ้นเราได้เห็นทีมที่เก่งขึ้นครับเราได้เห็นทีมแรมคว้าแชมป์ซูเปอร์โบว์ครั้งแรกหลังจากย้ายไปอยู่ที่เซนต์หลุยส์เราได้เห็นแฟรนไชส์เทนเนสซีไททันได้เข้าชิงซูเปอร์โบว์เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับหลังจากที่ตอนอยู่ที่ฮิวสตันออยเลอร์ไม่เคยได้ชิงซูเปอร์โบว์เลยเราได้บัลติมอร์เรเวนแฟรนไชส์หน้าใหม่ที่คว้าแชมป์ซูเปอร์โบว์ถึงสองครั้งครับภายในเวลาอันรวดเร็วมันคือการยกระดับของ NFL ครับที่เห็นอย่างชัดเจนครับจากการแย่งชิงสิทธิ์แฟรนไชส์แค่สิทธิ์เดียวครับมันทำให้ NFL เติบโตอย่างมหาศาลและขยายตลาดจำนวนมากนะครับไม่ใช่แค่ในสหรัฐอเมริกาครับแต่ทั่วโลกครับแคโรไลนาแพนเทอร์กลายเป็นทีมยอดนิยมของชาวอังกฤษครับบัลติมอร์เรเวนกลายเป็นทีมที่มีความนิยมไปทั่วโลกครับและทุกๆทีมครับมีแฟนมากขึ้นความนิยมมากขึ้นฐานแฟนมากขึ้นสุดท้ายแล้วสิ่งที่มันโตขึ้นคือธุรกิจของลีกครับและมันส่งผลมาจนถึงปัจจุบันครับที่ทำให้ NFL กลายเป็นลีกกีฬาที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกนี่คือ ประวัติศาสตร์ครับของ NFL ที่ผมอยากนำมาเล่าสู่กันฟังครับให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกคนได้รับชมและก็รับฟังกันนะครับหวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับคลิปนี้ครับและก็มีความสุขกับสาระของคลิปนี้ที่เรานำมามอบให้วันนี้กับรายการ InTheZone ครับกับผมณัฐนนท์จันขวางก็ต้องลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ๆ ครับสำหรับการติดตามช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดให้หมดเลยครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ ๆ ของเรานะครับ ส่วนใครเพิ่งเข้ามานะครับ เรายังมีคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายครับ สนุกไม่แพ้กันนะครับ ลองเข้าไปคลิกดูกันได้ตรงนี้เลยนะครับ ช่องทางพอดแคสต์อ๋อมีด้วยนะครับ ทั้ง SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากเข้าไปฟังกันด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ